การเลือกหนังสืออ่าน การเลือกหนังสืออ่านมีความจำเป็นมาก นักอ่านที่ดีจะต้องเป็นผู้ที่รู้จักวิธีเลือกหนังสืออ่าน ให้ได้ประโยชน์สูงสุดแก่การอ่าน โดยพิจารณาวิธีเลือก หนึ่ง เลือกหนังสือที่มีสาระเรื่องราวตรงกับความต้องการ หรือความจำเป็นที่ต้องอ่าน สอง เลือกหนังสือที่ดีมีคุณลักษณะดังนี้ค่ะ สองจุดหนึ่ง หนังสือที่เป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไปแล้วว่าดี สองจุดสอง หนังสือที่มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางว่าดี สองจุดสาม หนังสือที่ได้รับรางวัลสำคัญสำคัญในการประกวดขององค์กรที่มีคุณภาพ สองจุดสี่ หนังสือซึ่งเขียนโดยนักเขียนที่มีคุณภาพเป็นที่ยอมรับของแวดวงนักอ่าน สองจุดห้า หนังสือที่มีคุณค่าดี พร้อมทุกด้าน ได้แก่ ด้านเนื้อหา ด้านความคิด ด้านกลวิธี ด้านทางภาษา ด้านรูปแบบและการนำเสนอ สองจุดหก หนังสือที่ได้รับการยอมรับ ศึกษาสืบทอดกันมาทุกยุคทุกสมัย สองจุดเจ็ด เลือกหนังสือที่จะไม่โน้มนำไปในทางเสื่อมทั้งปวงนะคะ
ก่อนกลับเราแวะร้านหนังสือก่อนนะลูก แม่จะซื้อหนังสือเกี่ยวกับการทำอาหารก่อน ได้ค่ะแม่ ถ้าจอยอยากได้หนังสืออะไร ก็บอกแม่นะลูก ค่ะแม่ หนังสือมีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด แล้วเราจะเลือกแบบไหนดีนะ
กำลังหาหนังสืออะไรอยู่ล่ะครับน้อง ให้พี่ช่วยหาไหม
ยังไม่รู้เลยค่ะ ว่าจะซื้อหนังสืออะไรดี ในท้องตลาดก็มีหนังสือให้เลือกซื้อตั้งหลายประเภท
น้องน่ารักจังเลย ตัวเล็กแค่เนี้ยยังรู้จักอ่านหนังสือ และถ้าน้องรู้จักเลือกหนังสือที่ดีมาอ่าน จะทำให้น้องมีสติปัญญาเฉลียวฉลาด และน้องยังจะได้ความสนุกสนานเพลิดเพลินอีกด้วยนะ
จริงเหรอคะ
จริงสิ ถ้าน้องอยากได้หนังสือที่ดีมาอ่านก็จะต้องมีหลักในการเลือกด้วยนะ
ถ้าอย่างนั้นพี่ช่วยบอกหนูหน่อยสิคะ
ได้สิ
ก่อนที่เราจะไปฟังวิธีการเลือกหนังสือ เรามาทำกิจกรรมกันก่อนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็กดปุ่มกิจกรรมที่อยู่ด้านล่าง เพื่อไปพบกับกิจกรรมคนไหนกันแน่ได้เลย เรามาดูวิธีการเลือกหนังสือกันต่อเลยครับ
หลักในการเลือกหนังสืออาจจะต้องดูหนังสือที่มีลักษณะดังนี้ครับ ประการแรกจะต้องส่งเสริมความรู้และเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตให้มีความเจริญในด้านต่างๆ ข้อสองส่งเสริมสติปัญญาให้พัฒนาตนเองให้รู้จักคิดสังเกตมีเหตุผลสามารถนำความรู้จากการอ่านมาใช้ประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและส่วนรวมรวมทั้งแก้ปัญหาต่างๆได้ ต่อมาจะต้องส่งเสริมความเข้าใจทางภาษาและใช้ภาษาที่ถูกต้องเหมาะสมตามวัยและสติปัญญา และข้อสุดท้ายจะต้องส่งเสริมการศึกษาหาความรู้ด้วยตนเองช่วยให้เกิดความสนใจที่จะอ่านและเรียนรู้ นี่คือวิธีการเลือกอ่านหนังสือแบบง่ายๆนะครับน้อง
ขอบคุณพี่มากเลยค่ะ แค่นี้หนูก็รู้แล้วว่าจะต้องเลือกหนังสือแบบไหน
ไม่เป็นไรครับน้องเลือกหนังสือได้ตามสบายเลยนะ
ได้หนังสือบ้างไหมลูก ได้สิคะแม่ พี่พนักงานขายหนังสือเข้าใจดี ช่วยบอกวิธีการเลือกหนังสือดีๆให้กับจอย ดีแล้วล่ะลูก แล้วจอยได้ขอบคุณพี่เขาหรือเปล่า ขอบคุณแล้วค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปจ่ายค่าหนังสือกันดีกว่านะ ค่ะแม่
ก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมฉายเดี่ยวกันก่อนนะครับ
ฉายเดี่ยว ตอน รู้ถูกรู้ผิด
ให้น้องๆเลือกถูกในข้อที่ถูกและเลือกผิดในข้อที่ผิดครับ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องครับ เยี่ยมไปเลยครับ
เยี่ยมไปเลยค่ะ
เรามาดูเฉลยกันดีกว่าครับ เราสามารถนำสิ่งที่มีคุณค่าจากการอ่านมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ เป็นคำตอบที่ถูกครับ การอ่านหนังสือจะช่วยส่งเสริมให้มีความเฉลียวฉลาด เป็นคำตอบที่ถูกครับ ปัจจุบันในท้องตลาดมีหนังสือให้เราเลือกน้อยมาก เป็นคำตอบที่ผิดครับ จริงๆแล้วในท้องตลาดมีหนังสือให้เลือกหลายประเภทมากมายครับ อาทิเช่น เรื่องสั้น นิยาย นิทาน สารคดี บทความ เป็นต้น ผู้ที่มีนิสัยรักการอ่านอยู่เสมอ จะทำให้ไม่มีเพื่อน เป็นคำตอบที่ผิดครับ ผู้ที่มีนิสัยรักการอ่านอยู่เสมอ จะทำให้เป็นผู้ที่มีความรู้ และมีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดครับ ถ้ารู้จักเลือกอ่านหนังสือที่ให้ความรู้ จะทำให้เป็นผู้มีความรู้ เป็นคำตอบที่ถูกครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะไม่มีการบ้านนะคะเด็กๆ ได้เรียนรู้แล้วเด็กๆก็เลือกอ่านหนังสือนะคะ ให้เหมาะสมกับวัยนะคะ เด็กๆจะได้ความรู้ค่ะ และสามารถเลือกความรู้นะคะ ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ค่ะเด็กๆ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ